สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้เขาเสนอข่าวโชลินตอนอาการน่าห่วงนิวคาสเซิ่ลส่อเสียตัวหลักพักนานถึง 4 เดือน ESPN สื่อกีฬาเผยถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าโชลินตอนดาวเตะทีมนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดมีโอกาสร้างสนามไปนานถึง 4 เดือนเนื่องจากมีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นต้องผ่าตัด หลังเจ้าตัวบาดเจ็บต้นขาโชลินตอนกองกลางทีมสาริกาดงพลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทีมอีสานเฝ้าบ้านพลิกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้3-2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนื่องจากเขาเจ็บขาจากเกมที่แล้ว FA ครับรอบ 3 นัดบุกไปทุบซันเดอร์แลนด์อินเบอร์1 3-0 เมื่อวันที่ 6 มกราคม ซึ่งเขาโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 47 โดยที่ลูอิสไมลี่ได้ลงเล่นแทน นอกจากนี้ดาวเตะเลือดกาแฟยังถูกกลุ่มคนร้ายบุกไปค้นหาทรัพย์สินในบ้านด้วยเนื่องจากเขาและครอบครัว ชมเกมบู๊กับเรือใบสีฟ้าที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งส่งผลให้ไม่มีใครได้รับอันตราย ขณะที่กลุ่มโจรหลบหนีไปหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากนักเตะซึ่งมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในโทรศัพท์มือถือและขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจการทันทีกระทั่งล่าสุดเมื่อ 15 มกราคมสื่อยักษ์กล่าวอ้างถึงข้อมูลที่ได้รับจากแหล่งข่าวว่าโชลินตอนน่าจะร้างสนามนานถึง 4 เดือนจากปัญหาที่ต้นขาแม้ว่าผลการตรวจเช็คทีแรกคาดว่าเขาจะพักฟื้น 6 สัปดาห์อย่างไรก็ดีแหล่งข่าวเสริมว่าโชลินตอนซึ่งเป็นนักเตะเดอะแม็กพายล่าสุดที่เดี่ยงเพิ่มตามพรรคพวกหลายรายตั้งเป้าหลีกเลี่ยงการขึ้นเตียงผ่าตัดและจะใช้เวลาเข้าพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อเยียวยาอาการบาดเจ็บสำหรับซีซั่นนี้โชลินตอนเล่นให้สาริกาดงไปแล้ว 23 นัดและยิง 3 ประตูกับ 4 แอสซิสต์เอาละครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ